เทคนิคการอินทิเกรตผลหารทำอย่างไรมาดูกัน อันนี้จะเป็นลักษณะของผลหารหรือเป็นเศษส่วนนั่นเองนะครับ วิธีการนะครับสังเกตว่าข้างบนนี้เป็นกำลังสองนะครับ แล้วข้างล่างเป็นกำลังหนึ่งนะครับ เราก็สามารถที่จะหารยาวได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราใช้วิธีการหารยาวนะครับ จัดรูปนี้ก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเริ่มต้นหารยาวก็คือหารด้วยอะไรครับ หารด้วยเอา x กำลังสองบวกกับ สอง x แล้วก็บวกสอง หารใครครับ หารด้วย x บวกกับสองไป อ่าตัวที่มากที่สุดในนี้ก็คือ x กำลังสองเมื่อ x กำลังสองนะครับ หารด้วย x นะครับ มันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ มันจะมีค่าเท่ากับ x เดียวนะครับ ผลลัพธ์คือ x นะครับ เอามาคูณ ได้ผลลัพธ์ปั๊บ เอามาคูณกับอะไรครับ ผลตัวหารนั่นเองนะครับ x คูณ x ได้ x กำลังสอง x คูณสองได้ สอง x พอดีนะครับ อ่าแล้วจับลบกันนะครับอันนี้เอ่อ x กำลังสองลบ x กำลังสองก็จะกลายเป็นศูนย์ สอง x ลบกับ สอง x ก็จะกลายเป็นศูนย์อ่าผลลัพธ์คืออะไรครับ เหลือเลขสองนั่นเอง นี่คือเศษนะครับ งั้นสรุปนะครับ เราก็จะได้ฟังก์ชันผลหารนะครับ เศษส่วนนี้ออกมากลายเป็นอะไร ผลลัพธ์คือ x นะเศษ เศษคือสอง ตัวหารคืออะไร ตัวหารคือ x บวกสองไป แล้วทั้งหมดนี้คูณกับ dx นะครับ แล้วจากนั้นเราก็จัดการอินทิเกรตซะนะครับ เริ่มต้นจากการอินทิเกรต x กำลังหนึ่งนะครับ อินทิเกรต x กำลังหนึ่งได้ x กำลังเพิ่มขึ้นหนึ่งนะครับกำลังเพิ่มขึ้นเป็นกำลังสองหารด้วยสองบวกกับตัวนี้จะเป็นการอินทิเกรตนะครับ เดี๋ยวเลขสองเนี่ยดึงออกมาเป็นตัวร่วมนะครับ เหลือหนึ่งส่วนด้วย x บวกสองนะครับ dx ข้อนี้เราจะใช้สูตรอะไร สูตรการอินทิเกรตคือนะฮะสูตรนี้นะครับอินทิเกรตหนึ่งส่วน u du นะครับ มันจะตอบเลยครับ ln absolute u บวกสี่นะครับอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้จะกลายเป็นอันนี้เป็น u นะมองให้ u เป็นอะไรครับ เป็น x บวกสอง dx ก็ต้องมองให้เป็น x บวกสองด้วยนะครับอ่าดังนั้น du คือ x บวกสองครับ แต่อย่าลืมนะครับ หารด้วยผล diff ด้วยนะฮะอ่านี่คือผล diff diff x เฉยๆนะครับ ได้เลขหนึ่ง diff สองเป็นอะไรครับ เป็นศูนย์ไปนะครับนั้นตัวนี้ตอบอะไรครับสองอันนี้อินทิเกรตหนึ่งส่วน u แล้วก็ du เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอบ ln absolute ค่าสมมูลของ x บวกสองไป แล้วก็บวกสี่นั่นเองนะครับนั้นข้อนี้ตอบ x กำลังสองส่วนสองบวกกับสองคูณ absolute x บวกสองและบวกสี่นั่นเอง